เข้าหลังฮาปเปอร์ไปเข้าหลังแดงเหลือแดง
ผมเยอะ
ส้มตายเยอะนะส้มตายเยอะ
สวย
ส้มตายเยอะครับ
ชุบไปเยอะกว่านี้รักเพื่อนเยอะกว่านี้
โอ้ยโทษโทษ
ดันไปเล่นเลย
โอ้โหเชี่ยเอ้ยกูเล่นอะไรวะเอาเชี่ยใครชุบกูวะ
ไปไปไป
เชี่ยอะไรวะ
รอก่อนไหมรอก่อนรอเพื่อนก่อนไหม
ยังไม่เข้าวงยังไม่เข้าวงรอเพื่อนก่อน
รอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อนรอตามมาเล็ก
ตามแม่นะตามแม่นะ
ทำแม่
แม่รอด้วย แม่รอหนูด้วย
ก่อน
ไม้ถ้าจะชนกระจายกันชนนะไม่แบบเป็นกระจุกนะกระจายกันชนแบบยืนรับเป็นกระแพงอ่ะพอเขาก็เยอะเดี๋ยวบอกชนคือชน
ขึ้นไม่ได้ขึ้นอย่างนี้ก็ไม่ได้เหรอ
ที่ว่างๆเรานัดออกรอบมันตั้งหน่อยนะ
แต่ว่าวงน้อยจัดเลย
เราเล่นนะเขาแค่ขยับไปรอดแต่เราเล่นห้อยซ้ายไป
รออ่ะ
พี่หลีพี่หลีวิ่งหลังไปเล่นกับม่วงลอยไป เออไปเล่นกับม่วงไปเล่นกับพี่ชนิน
ไปทางเดียวกันนะไม่เอาแบบเมื่อวานนะ
เค้กเข้าช้านะเค้ก
ได้ครับ
จะไปก็บอกด้วย
มัน
แก๊งแต่ว่าอย่า
มันเข้ากี่โมงนะ
อย่าอุ้ม
ไม่มันเข้าได้เลย
เราอุ้มได้แค่แก๊งเรา
มันเข้าได้เลยเหรอ
ขอคนไปยืน
ใช่มันเข้าได้เลย
แก๊งอื่นได้แค่ว่า
ขอคนไปคุมฝั่งนู้นหน่อยฝั่งที่ หมวกเหลือง
ไอ้นี่มันคือเข้าได้เลยปะหรือว่าต้องรอ
เข้าได้เลยครับแต่ว่าก่อน
เข้าได้เลยวงเข้าก่อน 10ครับ
3 ทุ่ม 10
อ่ะงั้นเราเข้าเลยไหมอ่ะเข้าไปยืนขอบวงไว้
เข้าเลยไหมครับไงต้องเข้าไป
เอาไงอ่ะ
ไป
เข้าแล้วนะ
อันนี้คืออะไร
พี่แม่กันนิ้งตัดสินใจเลยครับแม่กันนิ้งตัดสินใจเลย
ครับ
กิจกรรม
สู้
ชาวติ้งนะทุกคน
โอ้โห
เดี๋ยวชาว
ไม่หน่วงชัวร์
เจ้านายช่วยชนด้วย
มันเหมือนกิจกรรมมันเหมือน Civil War
Survivor
ของจริง เก็บมาหน่อยก็ได้เดี๋ยว
คิดว่าเป็น airdrop คิดว่าเป็น airdrop
เดี๋ยวมาอีกนิดปะ
หนุกเหมือนเจ้านาย
ตุกตุกตุก
หนุกจัดหนุกจัด
ไม่พอตุกได้ดิ ตุกได้ดิ
เอาสนุกเอาสนุกครับ
เชี่ยทำไมเขาดูแบบเยอะ
เขาเยอะเขาไม่
เล่นแบบเอาสนุกครับไม่ต้องเก่ง
ใช่ครับเอาสนุก อย่าไปเก่ง
ตอนนี้ได้เงินวันนี้ได้เงิน
รถมารวมเดินให้มันเป็นกลุ่ม
พี่ยังงุ่น
ครับ
พี่ยังคงลูกองุ่นหนุนไว้อีกนะ
แล้วไม่เห็นหมวกด้วย
เดี๋ยว
แม่ดูอยู่ครับกลัวแม่จำไม่ได้
สภารับนับคนอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่แบบน่ารักมันน่ารัก
ไม่ชัวร์
ได้ยินได้ยิน
ได้ยินแล้วอันนี้ normal นะ
ทุกคนมาใกล้ๆกันก็ได้ครับ เดี๋ยวไม่ได้ยิน
เดี๋ยวเราจะ
ลิ้น
ชนแบบ
ลิ้นเหลวมาฟังหน่อย
ไม่ถึงก็บอกโอเค
ไม้อะไม้กระเจไม้กระจายยืนกันเป็นแบบกำแพงนะแล้วกระจายชนกันชนตรงนะไม่แบบเลี้ยว
เนี่ยเล็กเข้ามาแล้วเล็ก
ตรง
ย่องมาเขามาแล้วเขาเดินมาแล้ว
ปลาเล็กปะ
งั้นไม้
เซตเลยเซตเลย
ไม้ไปยืน
เซตไม้เซตไม้เซต
ไปเลยไปเลยไปเลย
ชน
เสือน้อยเสือน้อยมา
พยายามสังเกตช่วยกันนะ
พี่
สวยพี่เรียน
เชี่ยเอ้ย
โถกูไม่เห็นใครเลยกูก็ล่วงเลยเว้ย
เค้ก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 
เล่นไปเล่นไปเล่นไปโค้งให้เล่นไปโค้งให้
เหลืองไปซ้ายเหลืองไปซ้าย
โอ้โหเชี่ยแดงมันไม่เห็นแดงเลยวะ
ผมซ้ายไปเลยผมซ้าย เหลืองดำไปกือซ้าย
เมื่อกี้ไอ้เล็กแม่งพาไปคุย
รอวันอาทิตย์เลย
เดี๋ยวครบ
มาตี้พี่มาตี้ระวังพี่สไลด์สไลด์สไลด์ได้
มาเชหงจริงไหมมาเชเฮ้ยแต่มันยังสีสูสูสีสีสีสูสูกันอยู่นะเนี่ย สูสีกันอยู่นะเนี่ย
ที่ปากโคปะชุบอยู่ชุบอยู่
ตัววิ่งออกซ้ายเลยนะ
เฉย
ครบไปเยอะครบไปเยอะ ครบอย่าเข้าไม้
เค้กครบเค้กครบ
ได้หมวกแดงชุบหมวกแดงหมวกแดงชุบหมวกแดงแล้วครบด้วย
กูล่วงกูล่วง
ลงแล้วลงแล้ว
ไป
ชุบไปชุบไป
ไปไปไป
เล่นได้เล่นได้ คอยดันมา
ดูพี่ไดบี้หน่อยพี่ไดบี้โดน
เขาก้มเยอะเขาก้มเยอะเขาก้มเยอะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยฮัปเปอร์ปากเขาหลังฮัปเปอร์ปากเขาหลังแดงเลยแดงก้มเยอะ
ส้มตายเยอะนะส้มตายเยอะ ส้มตายเยอะครับ
โอ้ยโทษโทษ
ดันไปเล่นเลย
โอ้โหเชี่ยเอ้ยกูเล่นอะไรวะเอาเชี่ยใครชุบกูวะ
ไปไปไป
เชี่ย อะไรวะ แม่งเอ้ยเพื่อนสองหัวเชี่ย
ไอ้แต่กันเค้กหน่อยกันเค้ก
กาโม่ซุปกาโม่ซุปหน่อย
หมดแล้วพี่หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ไม่เด้งไม่เด้ง
ยังหมดยังมันจะหมดแล้ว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 
เฮ้ยโทษนะบูเลตบูเลต
มันจะหมดแล้ว
ตายแล้วเล่นเลยปล่อยฉลามเล่น
เหลือน้อยแล้วไม้ออกไปไม้ไม่ต้องลุมเยอะไม่ต้องลุมเยอะจับคู่แล้วถอยออกมา
โอ้แม่งโคตรหน่วง
เติมเติมเติม
เพื่อนด้วย
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
สายมีตัวสายมีตัว
ครบอยู่ครบอยู่
ชุบอยู่ฝากดูด้วยชุบอยู่ฝากดูด้วย
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
ไอ้ปากสามเล่นดีปาก
มือว่างชุบเพื่อนมือว่างชุบเพื่อน
มือว่างชุบเพื่อนมือว่าง
แล้วพี่ผมชุบแล้วพี่คนนั้นน่ะพี่
แทงเลยมียัดเลยมียัดเลยมียัดเลย
หลบไม้หลบไปเลยไม้หลบไปเลย
ตายตายตายหรือเปล่า
ยังอยู่ยังอยู่มียัดเลย
มันอุ้มสองคน
ยัดเลยยัดเลย
ตายตาย
ตายตายมันหมดยังมันหมดยังมันหมดยัง
หมดแล้วครับหมดแล้วครับหมดแล้ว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 
แล้วไปเอาเพื่อนดูดูศพ
เพื่อนดูเพื่อน
แม่งเอ้ยกูได้กี่หัวอีกวะเนี่ยโคตรกระจอก
ไปหมดยัง
ถอดมาลงกลางมาถอดมาลงกลาง
ไปที่เหลือออกเลยไม่มีเหลือออกไปที่เหลือออกไปเลยไปเลยไปเลยเหลือออกเลยที่เหลือออกเลย
เฮียกูโดนชุบไม่หยุดเลยชิบหายเด้งเป็นลูกชิ้นโกเด้งเฮีย
เมื่อกี้ฆ่าไปกี่ศพ มีอีกบ้างหรือหมดแล้ว
เดี๋ยวมีอีกวงหนึ่งครับ มีสองวงวันนี้
ก็บอกแล้วให้ตาม
สวัสดีครับ
อ๋อไม่ต้องติดตามไม่ต้องมั้งไม่รู้
จุด A ห้ามไปจุด B นะครับ
จะดูอย่าเพิ่งพูดใส่ใต้บอ
พี่ตาหนูเขาสั่งอยู่อ่ะ
โอ้ยขอบคุณ100 บิตครับ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณครับ
รบกวนตามพี่ตาหนูไปข้างนอกเลยครับ ค่ะพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวตื่นเปิดต้องไปแล้ว ไม่น่าได้อยู่ดูมีธุระ <laughs> ฝาก MaeKhaNing ด้วยนะคะ ไม่รู้ใครโกหรือเปล่าวงสอง
เอา อะไร
ทุกแก๊งขอบคุณมากนะครับที่เข้าร่วมกิจกรรมขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มากนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ คุณหมอขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวให้
ครับผม
เดี๋ยวให้คุณหมอชุบนะ แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะ ตรงนี้เดี๋ยวสภาจ่ายให้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็อย่าไปแถวไอโซน B นะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ
ไม่ต้อง
แต่ค่านอนเตียงออกเองใช่ไหมครับคุณดากอน
เดี๋ยวนับ
ใช่ครับ
นับรวมหัวแล้วก็
ไปจ่ายเฉพาะค่าชุบคนเดียว
ไม่ต้องเขียน
เชี่ยโคตรเยอะ
อย่าลืมจดนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เยอะสัส
ทุกคนไม่ต้อง
เยอะเยอะ
ใครที่เค้กตีหัวไปขอโทษด้วยนะคะ
ขอโทษด้วยครับเหมือนกันครับสองหัวครับ
สนุกครับ สนุกครับพี่
ขอบคุณนะครับ ทุกท่านครับ ขอบคุณนะครับ ทุกท่าน
ขอบคุณมากครับ
ไปครับไปครับ
เมื่อกี้พี่ใส่ไปเรียบร้อยตามความเคยชินคืนเรียบร้อยครับ
อุ้มออกไปชุบข้างนอกพี่โซโล
อุ้มออกไปชุบนอกนะ
โอ้ย
เมื่อกี้แล้วโดนเปิดอ่ะ โทษไอ้เล็ก โทษไอ้เล็ก
ปล่อยก็ได้นะ
โทษไอ้เล็กเลย
ครับคุณหมอ
เมื่อกี้ไม่มีที่เล่นแต่ว่า
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ ไป
ขอบคุณครับหมอ
ขอบคุณค่ะ เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับ
น่าจะขึ้นนะชุบไปก่อนอาจจะ
ตื่นเต้นชิบหาย
เช็คของเช็คของ
ผมจะไม่ panic ครับผมจะไม่ panic เขาทำอะไรกันอะ
KK War ตื่นเต้นกว่านี้
เราไหว
KK Civil War เหรอหรือไง
เออตื่นเต้นกว่านี้อีกนะ
<laughs> มันจะหนาวหนาวเลยนะ เฮ้ยภูมูดับปะเนี่ย
เดี๋ยว
มารวมคุยกันก็ได้ครับจะได้คุยทีเดียว
ชิดๆกันไว้คนจะได้เยอะ
เออได้ป่ะผมไม่ไหวว่ะพี่กระตุกเกิน
พี่อยู่ตรงสนาม
เรา
รถอะฝั่งนู้นอะรถคอยหมันฝั่งนู้นอะมันเยอะ
โอ้โหยืดจอดไป20-30อะ
เมื่อกี้ที่คุยกับหมีอ่ะก็คือ เดี๋ยวถ้าเกิดสมมุติว่ามันเปิดวงใช่ไหมเปิดวงเลยนะ เปิดวงเสร็จปุ๊บเราวิ่งเข้าหารถสภาตรงข้างหน้าเลย
หูหนูว่าถ้ากว่าจะไปถึงเขาก็วิ่งมาตัดไหมอะ
ถ้าวิ่งมาตัดลุงว่ามันก็พื้นที่มันก็ใกล้เคียงกันนะ
หรือไม้เอา
มันไม่เป็นเนิน
เล่นแบบ
เจิดว่าไงเจิดว่าไงเจิดคอไฟว่าไง
นัวไปเลย
พี่เจิดเขาเหมือมา
บางทีบางการมีแผน
น่าจะรถสภาข้างหน้าเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่ไม่เสียเปรียบกับเราที่สุดแล้วอะแล้วตรงนั้นมันจะกลายเป็นวงนัวเลยอะ
โอ้โห ไปเร็ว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 ควักอาวุธด้วย เขาวิ่งแล้วอ่ะ
อาวุธดิพ่อควักอาวุธดิแม่เอ้ย
อย่าลืม shouting นะคะเอาใส่ช่องด้วยค่ะ
ของอื่นๆเอาไว้นอกมือนะคะ
มารวมก่อนมารวมกันก่อนมารวมกันก่อนกรุ๊ปก่อนกรุ๊ปก่อน
ไอแดงรวมไอแดงรวม
อย่าลืมเอาของใส่ช่องนะคะ
หนูแดง
หนูแดง
โอ้โห
ไอแดงเป็นนักสู้
รวมครับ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 เพื่อนเพื่อนรวมครับ
ไอแดงมานี่ไอแดงมานี่
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเอาไปเอาไป
ดันเข้าไปดันเข้าไป ไอแดงชุบไอแดงตามพี่เช่ไอแดงชุบเยอะๆไอแดงชุบ
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เดี๋ยว
ผมตายผมตาย
มินเนี่ยนสุเพื่อนด้วย
ชุบอยู่ชุบอยู่แดงชุบอยู่แดงชุบอยู่
ค่อยๆเคลียร์ทีละโซนดูเนินดี
แดงชุบหน่อยแดง
ๆโอ้ผม
ตาย
ชุบหน่อยสลีชุบหน่อย
ชุบด้วยครับชุบอยู่ครับครบหน่อยครับครบหน่อยครับชุบอยู่ครับ
พร้อมอยู่ครบครบครบ
ชุบละครบด้วยชุบละครบด้วยครับ
ชุบลำหน่อยชุบลำหน่อย
ครบไว้ครบไว้
ไหวไหวเอามันเอามันมาทางซ้ายหน่อย
ครบหน่อยครับครบหน่อย
ครบหน่อยครบหน่อย
สวยครับสวยตายตายสวยลูกดาวยั่วสวยสวยแทงลูกแทงอีกแทงอีก
เล่นไหวเชียว
สลีสลีกูไม่เกิด
สวยสวยครับถูกกระจกสวยมาก ถูกกระจกโคตรสวย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เงียบเงียบทุกคนเงียบหมด
มินเนี่ยนใครนอนชุบเลยมินเนี่ยนใครนอนชุบ
What happened?
มีมินเนี่ยนนอนอีกไหมชุบหน่อย
มินเนี่ยน
ไม้ออกเลยไม้ออกให้ปากเล่นให้ปากเล่นไม้ออกไม้ออกให้ปากเล่น
แม่งโคตรมองกันไม่ออกอ่ะ เงียบจัดใช่
มีไหมมินเนี่ยนมีใครอีกไหมมีใครอีกไหมมินเนี่ยน
ไม่เจอ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วเราครบเราครบ
โอ้โห แสบหู เกมไวอ่ะ
เจียวสวยออกเลยเจียวสวยออกเจียวสวยออกก่อน
ถูกกระจกออกเร็ว ออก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 
ยังไงดีนายดีนาย
พอรวมงงเลยใช่
ต้องออกใช่ไหม
ลำคือเขาต้องออกให้เดี๋ยวจะคอยหมันใช่ไหมเขาดู
ใครยังไม่ต้องชุบขอเอ
ออกเลยให้คอยหมันให้คอยหมันให้คอยหมัน
ใครใครเอาใครเอาใครเอา
ผม
หาใครไม่เจอเลยมองไม่เห็นอ่ะ
เอาไปให้หมดเลยปะมีการหนึ่งอ่ะ
คนที่มีอาวุธอะเอามาให้ผม
ปึ๊บปึ๊บล่วงปึ๊บปึ๊บ
รอถ้ามีคนมา
ไม่แล้วนี่เราชุบด้วงได้ปะเนี่ย
ออกมาเลยพี่ออกมาเลยครับ
ด้วงอ่ะด้วงอ่ะด้วงอ่ะ
แม่ไม่ต้องชุบแม่ไม่ต้องชุบแม่
ระเบิดอ่ะเมื่อกี้
ไต่ฟังของไม่ต้องชุบเดี๋ยวให้หมอชุบ
เอาจริงๆ
ออกมาเลยพี่ออกมาเลยออกมาเลยออกมาเลยพี่ออกมาเลย
บวกกันแล้วอ่ะ
มันจะหน่วงพี่มันจะหน่วงเอาออกมาก่อน
ทิ้งแม่ทิ้งไว้ในวงก็ได้
เรียนเข้าไปเช็คชื่อเลยนะ
เดี๋ยวแป๊บทะเบียน
เขินนะยืนยืนกลางวง
เดี๋ยวไปดูวงข้างหน่อย
แต่พี่ก็ชุบน้องไม่ล่ะเพื่อน
มังกรฟ้าเอ้ยมังกรฟ้าอย่าเข้าไปลูก
สนุกสนุกครับกิจกรรมสนุกสนุกครับไม่ต้องซีเรียส
เอาโอนให้แล้วไหมล่ะโอนให้แล้วไหมล่ะ
ทะเบียนเอาเขาออกมา
เล่น airdrop ก็ตีกันเองประจำอยู่แล้วครับ
หมอจะชุบปะหรือว่าอันนี้ เออโอเคหมอมาไม่ทัน
ปิดเลยครับ เอามาตรงนี้เอามาตรงนี้นี่คนเยอะๆนี่
กระตุกจัดเลย
ใช่ไหมเรียบเปิด
โอเคครับ
พี่
ครับขอบคุณมากครับดา
ครับ
ไปรับน้ำฟรีได้นะครับรับน้ำฟรีได้นะ
ไม่ต้องใส่บิน่า
บอกเพื่อนด้วยนะบอกเพื่อนด้วยดีนายไปรับน้ำฟรีด้วยนะดีนาย
คอยเหมือน
ที่ไหนอะ
ชมไหมครับ
เสร็จแล้วไปบาร์เทนเดอร์รับน้ำฟรีนะครับแล้วก็ลงบินที่พี่หัดครับ
ตรงนี้จะไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ก็คือเดี๋ยวสภาจะจ่ายให้หมดเลยเนาะสำหรับค่าชุบนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
เริ่มจากพรุ่งนี้นะคะสู้ๆนะคะ
เจ
ขอบคุณค่ะ
เปรี้ยเปรี้ย
มึงโดนตีกูไม่รู้นะ
ทุกคนอย่าลืมย้ำด้วยนะคะให้เขาบอกว่ามาจากกิจกรรมเวลานอนโรงพยาบาลนะ
เพื่อนๆตื่นเพื่อน
ตอนไปนอนโรงพยาบาลอย่าลืมแจ้งนะคะว่ามาจากกิจกรรมนะ
ขอบคุณครับ คุณหมอ ขอบคุณครับสภา
ขอบคุณค่ะ
จุ๊บๆนะครับหมอครับ
อย่าลืมบอกเพื่อนด้วยนะคะ
จุ๊บๆนะครับหมอครับขอบคุณนะครับ
ปะกลับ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 
เรียบร้อยครับ
ไอ้หนูแดง ไอ้หนูแดงเราไปกันอย่างไวเลย ไอ้หนูแดง
ครับครับ
เฮ้ยคนนี้อุ้มไว้เฉยๆไม่ต้องชุบ
เนี่ยบอกแล้วแต่เจอกิจกรรม
บอกว่ามาจากกิจกรรม
เรียบร้อยครับ
ยังจะหาเจอ
คุณหมอ
ครับฝากบอกเพื่อนด้วยนะเรียบร้อยครับ
อ่า
ที่
thank you
ครับ
ครับ ไปนอนโรงพยาบาลอย่าลืมบอกมาจากกิจกรรมนะ